สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้ พาเพื่อน เอฟ ซี นะครับมาเบิ่ง เทคนิคนะครับในการทำความสะอาด เห็ดโคนน้อยนะครับ หลังจากที่เราเก็บมานะครับ จะมี เศษฟางนะครับ เศษฟางติดนะครับ ดูบ่สะอาดนะครับ จะบ่คือกันกับก้อนขี้เลื่อยไม้ยางพาราที่เราเพาะนะครับ ตัวนั้นจะสามารถ เก็บออกมาแล้วจะสะอาดนะครับ เพื่อให้ดูน่ากินหรือว่า เวลานำไปขายนะครับ จะดูสวยนะครับ เฮากับบางคนนะครับก็จะใส่มีดขูดนะครับ ใช้มีดขูดขาซึ่งจะซ่ามากครับ ขูด เศษฟางออกนะครับ แต่ผมมีวิธีในการทำความสะอาดที่ง่ายนะครับ ซึ่งเพื่อน เอฟ ซี มองเห็นแบบนี้ แล้วก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับนี่คือการทำความสะอาดแบบอย่างง่ายเลยครับ โดย นะครับบ่มีหยังหลายครับ ก็คือเตรียมตะกร้าขนาดนี้ครับ ตาห่างกว่านี้ก็ได้ครับ เพื่อให้ฟาง ออกได้นะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ เตรียมน้ำนะครับ น้ำสะอาดมา ตัวนี้ผมเขย่าไปเลยรอบนึง เศษฟางจะหล่นลงนี่นะครับ โดยการนำมานะครับ แช่จักระยะหนึ่งครับ เขย่าเบาๆนะครับ อย่าเขย่าแห้งครับ ตัวใดตัวใดมันติดกันก็ฉีกออกครับ เพื่อให้ฟางมันเปื่อยนะครับ เปื่อยนะครับ เปื่อย ครับ สังเกต เขย่าไปจังซี่นะครับ เบาๆนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้ซ้ำ ให้มันเปื่อยมันจะไหลออกออกด้านข้างครับเห็นบ่ ถ้าน้ำน้อยเพิ่มน้ำ ให้จักเต็มกะละมังครับ เปลี่ยนน้ำสะอาดใหม่ก็ได้ครับผม จักสองสามเทื่อนะครับ ฟางมันจะจมนะครับ จะจมแล้วออกด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนน้ำเพราะว่า น้ำบางหันทำความสะอาดไปแล้วนะครับ เป็น อ่าเพื่อนอาจจะสงสัยว่าโอ้ดอกหน่อยๆไปนั่งเหลาขาครับผม บ่แล้วง่ายนะครับ ถ้าเก็บได้ หลายโลกอ่ะต้องเฮ็ดวิธีการแบบนี้จังไปตัดขาออกนิดหน่อยครับเท่านั้นแต่ไปเก็บเศษออกนิดเดียวครับก็แล้ว ครับผม ผมสะอาดแล้ว เราก็ไปเลือกเอาครับเลือกเลือกเศษฟางออกนิดหน่อยครับครับผม สังเกตว่า เศษฟางนะครับ จะหล่นลงนี่แล้วก็ตัวอ่า เมือกเมือกเขาที่เป็นขุยนะครับตรงหมวกหมวกนะครับ ตรงนี้นะครับใต้หมวกดอกครับ ครับก็จะได้แบบนี้ครับเดี๋ยวเราก็ แต่งนิดหน่อยแล้วก็เก็บเศษฟางออกนิดเดียวเรียบร้อยครับสามารถ พึ่งจังนิดนึงครับพึ่งจังนิดนึงแล้วก็ สามารถนำไปขายได้หรือว่าประกอบอาหารนะครับ นี่ก็เป็น เทคนิคนะครับวิธีการในการ ล้างทำความสะอาดเห็ดโคนน้อยนะครับอย่างง่ายนะครับ พอบางคนบอกว่าเพาะจากฟางเนี่ยการทำความสะอาดจะยากนะครับ แต่ก็มันมีวิธีการนะครับที่เราจะสามารถที่จะ นำมาปรับใส่ได้นะครับนี่ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เห็ดมหัศจรรย์นะครับคลิปที่แล้วผมลงนะครับหกมือออกนะครับ โดยรวมแล้วการเพาะเห็ดมันต้องใช้ระยะเวลานะครับ หกมือนี่คือจาก ลงแปลงนะครับ ลงแปลงตัดใหญ่สี่มือมือที่ห้ามือที่หก เจ็ดเก็บได้เลยครับแล้วเก็บยาวไปจนเบิดแล้วจังหดน้ำอีกนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็ออกอีกรอบนึง เก็บได้ประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบมือนะครับ นี่ก็เป็น วิธีการนะครับในการล้างทำความสะอาดเห็ดโคนน้อยนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่อง YouTube นะครับ สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษาด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ